คุณจะเห็นคุณค่าของโอกาส เพียงคุณร่วมเดินทางไปกับเรา JNC สร้างโอกาสของคุณให้ทวีค่ามหาศาล ด้วยเทคโนโลยีออนไลน์ที่สร้างธุรกิจได้ทุกที่ทุกเวลา เปลี่ยนรายจ่ายกลับมาเป็นรายรับจากสาขาที่มีอยู่ทั่วประเทศ ระบบอบรมพิเศษที่ทำให้คุณประสบความสำเร็จ JNC ธุรกิจห้างขายตรงสะดวกซื้อของคนไทย โอกาสดีๆ ที่มีไม่รู้จบ
กลับมาพูดคุยกันต่อนะคะ มาเบรกนี้ค่ะ แน่นอนว่าสมุนไพรไทยเนี่ยนะคะ ตอนนี้เป็นที่ยอมรับของหลายๆคน
ใช่ค่ะ
นะคะ แล้วก็แน่นอนว่าใช้ได้ผลจริงปลอดภัยด้วยนะคะ กับผลิตภัณฑ์ในวันนี้นะคะ เรียกว่าเป็นยาแคปซูลมาลีค่ะ ช่วงแรกเป็นเรื่องราวของคุณผู้หญิงสาวๆกันไปแล้วนะคะ
ค่ะ
ช่วงนี้อย่างที่บอกกันเอาไว้ว่าอยากจะเอาใจหนุ่มๆบ้างนะคะ ได้รูปร่างก็สามารถทานยาเอมมาลีกระปุกสีเขียวอันนี้ได้แต่ว่าระบบภายในต่างๆของคุณผู้ชายก็ต่างกัน
ค่ะ ค่ะ
นะคุณผู้ชายเขาจะต้องดูแลตัวเองยังไงบ้างคะสำหรับหนุ่ม
คุณผู้ชายเขาก็มีใบทองเขาเหมือนกัน
ๆค่ะ
ก็เหมือนคุณผู้หญิงนั่นแหละค่ะ เขาก็ขาดเหมือนกันเรื่องฮอร์โมนเทสโทสเตอโรน
อืม ก็จะเป็นฮอร์โมนอีกตัวหนึ่งของคุณผู้ชายค่ะ
ใช่อีกตัวหนึ่ง ของคุณผู้ชาย
ค่ะ
คุณผู้ชายก็สำคัญเหมือนกันเกี่ยวกับเรื่องฮอร์โมนนะคะยิ่งพฤติกรรมก็เหมือนกันอะถ้าเราไม่รู้จักว่าเราจะทานอาหารกลุ่มไหนอะไรเงี้ย
อืม
ร่างกายก็เริ่มเสื่อมโทรมก็เริ่มเหี่ยวเริ่มแก่เริ่มเพลียเริ่มอะไรเงี้ย
ค่ะ
โรคภัยไข้เจ็บตามมาอะไรเงี้ยนะคะเพราะนั้นเราก็จะคัดกลุ่มสมุนไพรเรื่องผู้ชายของเรามาอยู่ในกาขวดแดงคนนี้เหมือนกัน
ค่ะคือกระปุกสีแดงนะคะซึ่งแบบคัดมาเลยเน้นๆสำหรับคุณผู้ชายค่ะ
นะคะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ คัดใช่ค่ะนะ เราก็จะคัดกลุ่มสมุนไพรเกี่ยวกับฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนกลุ่มสมุนไพรขยายหลอดเลือด
อืม
นะคะกลุ่มสมุนไพรบำรุงร่างกายนะคะแล้วก็มีกลุ่มสมุนไพรที่เกี่ยวกับเรื่องสารอาหารครบถ้วนเพราะฉะนั้น
อืม
คุณผู้ชายรับประทาน1แคปซูลเรียกว่าได้ทั้งฮอร์โมนได้ทั้งสารอาหารครบถ้วน
ค่ะ
และที่ดีที่สุดก็คือปัญหาเรื่องเส้นเลือดตีบตัน นะเขาจะได้ตัวนี้ด้วยนะคะเพราะเราจะนำสมุนไพรเกี่ยวกับเรื่องขยายหลอดเลือดเพราะคุณผู้ชายเนี่ยน้องต้อทราบไหม
อืม
ใช้เส้นเลือดเปลืองมาก
ทำไมถึงใช้เส้นเลือดเปลืองอะคะคุณผู้ชายใช้พลังงาน
ใช้พลังงานเนื่องจากว่าคุณผู้ชายเนี่ยเขาต้องมี
<laughs>
เรื่อง เขาเรียกว่าผลิต น้ำอสุจิ
อื
นะจาก
ม
เม็ดเลือดขาวเนี่ยมาเป็น
ค่ะ
น้ำเชื้ออะไรเงี้ยนะคะเขาต้องใช้ระบบการทำงานต้องเดินด้วยเส้นเลือด
อ๋อ อืม
น้องต้อจะทราบว่าสมมติเส้นเลือดมีปัญหาเส้นเลือดตีบตันนะ เขาก็เสื่อมสมรรถภาพทางเพศแล้ว
มันส่งผลได้อย่างนั้นเลย
มันส่งผลค่ะมันส่งผลอย่างนั้นเลยค่ะ
ค่ะ
เพราะนั้นหมออังจึง คิดนำสูตรเนี่ยนำสมุนไพรต่างๆเนี่ยเพื่อมาช่วยในเรื่อง คุณผู้ชายป้องกันไม่ให้เขาเสื่อมสมรรถภาพทางเพศ
อื
ป้องกันไม่ให้เขาป่วยไข้
ค่ะ
นะถ้ากรณีเขาเสื่อมแล้วนะเสื่อมเนื่องจากปัญหา โรคประจำตัวหรือเสื่อมเนื่องจากปัญหาโรคเครียดอะไรเนี่ยช่วยแก้ปัญหาเขาได้เลย
และปกติแล้วเนี่ยต้องยอมรับนะคะว่าคุณผู้ชายเนี่ยจะใช้ชีวิตที่โลดโผน
โลดโผน
หนักหน่วงไม่ค่อยดูแลตัวเองมากกว่าคุณผู้หญิงจะมารู้ตัวอีกทีเนี่ยก็คือตอนที่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ป่วยแล้ว
ป่วยละไม่สบายละหรือว่าเสื่อมไปแล้วถึงจะรู้ตัวแล้วก็หาทางดูแล
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะจริงๆแล้วไม่ต้องรอถึงเวลานั้นสามารถดูแลได้เลย
สามารถดูแลได้เลยค่ะ
อืม
เพราะอะไรฮะตัวกาวขวแดงก็เรียกว่ารับประทานเป็นยาอายุวัฒนะได้เลยถึงท่านจะไม่ป่วย
ค่ะ
ท่านก็สามารถรับประทานได้บำรุงร่างกาย
อื
นะเพราะในนี้เรียกว่าขยายหลอดเลือดด้วย
ม ค่ะ
ถ้าขยายหลอดเลือดได้ดีเนี่ยน้องต้อทราบไหมเราจะไม่ป่วยเลยค่ะ ถ้าเขาเป็นผู้ป่วยแล้วหมออังแนะนำได้เลยว่ารับประทานก็เรียกว่าไปบำบัดรักษาได้
อืม
นะในกาวขวแดง ไม่ว่าเขาจะเป็นโรคหัวใจเบาหวานความดันไมเกรนเกาต์อะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ค่ะ
สามารถรับประทานนะเป็นยารักษาได้เลย นะ
คือทานร่วมกันได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ
คือบางคนบอกว่ามีโรคประจำตัวอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ
แล้วก็อาจจะกินยาคุณหมอแผนปัจจุบันอยู่
ค่ะ
อยากจะหาตัวช่วยมาเสริมทางอีกหนึ่งทางเลือกก็คือสมุนไพรไทยนั่นแหละทานได้เลยประกอบกันไป
ค่ะ ทานได้เลยค่ะ ใช่ค่ะ ได้เลยค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ ก็ช่วยดูแลได้เหมือนกัน แล้วก็ไม่ต้องรอให้เป็นคนสูงวัยหรือวัยทองหรือมีอายุ
ค่ะ คน ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะหนุ่มๆที่อาจจะใช้ร่างกายเยอะ
เยอะ
ก็ทานเป็นการบำรุง
ก็ทานได้เลยค่ะ แล้วน้องตอทราบไหมว่าถ้าทานเนี่ยนะคะทานต่อเนื่องนะคะหมออังบอกได้เลยนะว่าหนุ่มค่ะ
ค่ะ
หนุ่มเหมือนคุณผู้หญิงที่รับประทานกาวหัวขาวนะกลับมาสาวนั่นแหละค่ะเนื่องจากร่างกายก็จะไม่ขาดฮอร์โมน
<laughs> ค่ะ
นะรับประทานต่อเนื่องเขากลับมาหนุ่มได้นะคะ
อื
นะไม่ค่อยแก่
ม ไม่ต้องแบบดูแก่เป็นลุงเป็นคุณปู่คุณตาขนาดนั้นแล้วดูแลตัวเองอยู่เป็นประจำบางคนโอ้โหอายุมากแล้วแต่แบบทำไมยังดูหนุ่มขนาดนี้นะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ยุนหนุ่ม นั่นแหละค่ะเห็นไหมค่ะ ฝากคุณผู้ชมทางบ้านนะคะไม่ว่าจะเป็นคุณผู้ชายหรือคุณผู้หญิงนะคะไม่ต้องคอยให้มีสุขภาพเสื่อมโทรมนะคะ ดูแลสุขภาพนะไม่ว่าจะเป็นกลาวขวแดงขวดนี้สำหรับคุณผู้ชายนะคะหรือว่ากลาวขวขาวสำหรับคุณผู้หญิงนะคะไม่ต้องรอให้เหี่ยว รับประทานก่อนนะยิ่งรับประทานอายุน้อยๆน้องต่อทราบไหม มันจะไม่แก่เลยค่ะ เรียกว่าร่างกายเราได้สารอาหารด้วยที่สำคัญก็ฮอร์โมนเอสโตรเจนตัวนี้จะช่วยให้ร่างกายเราไม่ขาดสารอาหารตัวใดตัวหนึ่ง
อืม ค่ะ อืม
คุณผู้ชายเหมือนกันค่ะนะคะ เมื่อรับประทานต่อเนื่องนะคะ หมออังบอกได้เลยนะคะคุณจะไม่เสื่อม
อืม
คุณจะไม่แก่แล้วก็อะไรคะแข็งแรงค่ะบอกได้เลยว่าแข็งแรงมากๆเลยนะคะ
ค่ะ
กระปี้กระเป๋าสดชื่นอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
เนื่องจากร่างกายเราได้สารอาหารครบถ้วนนั่นเองค่ะ
เรายังอยู่กับผลิตภัณฑ์น้ำส้มสายชูหมักจากสับปะรดนะคะคุณผู้ชมฟังกันไปแล้วเห็นกันไปแล้วถึงข้อดีข้อเสียในเรื่องของการดูแลสุขภาพแล้วก็เราจะต้องหาวิธีการตัวช่วยในเรื่องของการขับของเสียออกมาจากร่างกายค่ะคราวนี้เนี่ยก็เลยเกิดผลิตภัณฑ์ตัวนี้ขึ้นมาน่าจะเป็นตัวแรกเลยนะคะตัวนี้คือเวอรีค่ะให้ช่วยแนะนำนิดนึงดีกว่าค่ะพี่ขาตัวนี้เนี่ยเป็นมาอย่างไงค่ะ
คือจริงๆแล้วต้องบอกไว้นิดนึงเลยว่า โดยบริษัทเนี่ยเราขายตัวนี้มาตั้งแต่แรก
ค่ะ
นะครับแต่เผอิญตัวนี้เนี่ยมันเป็นน้ำส้ม สายชูหมักจากสับปะรดเพียวๆแท้ๆ 100%เลย
คือเข้มข้นเลย 100% ค่ะ
คือเข้มข้นมากซึ่งจริงๆแล้วพอเปลี่ยนมาเป็น citric acid เนี่ยนะครับ
อืม
รสชาติเขาเนี่ยคือจะเปรี้ยวแบบเหมือนน้ำส้มสายชูกลั่นมันจะเปรี้ยวจี๊ดอย่างนั้นเลย
อืมค่ะ
นะครับฉะนั้นเวลาทานเนี่ยเราก็เลยจะเจอปัญหาว่าเอ๊ะแล้วเวลาจะทานเนี่ยจะทานแบบไหนเราก็บอกว่าวิธีที่จะทานที่จะให้ดีจะให้อร่อยก็ต้องผสมกับน้ำผึ้ง
อืม คือต้องมีวิธีการผสมคือจะทานเปล่าๆบางทีอาจจะทานยากนิดนึงมีเทคนิคหน่อย
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ
เอางี้กันง่ายๆสูตรนี้เนี่ยจริงๆแล้วถ้าสำหรับคนที่เป็นเบาหวาน
อืม
ค่อนข้างที่จะเหมาะกับคนเป็นเบาหวานมาก
คือคนเป็นเบาหวานนี่ต้องระวังมากในเรื่องของการทานหวานค่ะ
ต้องระวังในเรื่องของ เรื่องของน้ำตาลที่มีอยู่ในกระแสเลือดนะครับฉะนั้นถ้าใครทานตัวนี้เนี่ยนะครับสามารถที่จะไปบรรเทานะครับผมใช้คำว่าบรรเทานะไม่ใช่รักษานะฮะไปบรรเทาอาการเบาหวานเนี่ยได้ภายใน3อาทิตย์
อืม อืม ค่ะ อืม
คือขอให้มีวินัยในการทานจริงๆเรามาพิสูจน์กันได้เลยนะครับสำหรับตัวนี้เนี่ยนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็คือ วิธีการใช้ ในการทานก็คือเทเนี่ยนะฮะใส่ประมาณสัก30
วิธีการทานทำไงคะตอนทาน
ซีซี
ค่ะใส่ขวดเล็กๆแก้วเล็กๆค่ะ
นะครับ ใส่ขวดเล็กๆแก้วเล็กๆประมาณถ้วยตวงสัก30 ซีซี
อืม
ใส่ลงไปในน้ำขวดประมาณสัก600 ซีซีหรือน้ำดื่มขวดเล็ก
อืม ค่ะ
ฮะประมาณ600 ซีซีแล้วก็ดื่มทุกวัน
คือผสมลงไปแค่นั้นไม่ต้องใส่อย่างอื่นเลยใส่น้ำดื่ม
ครับผมแล้วก็ดื่มแทนน้ำเลย
ขวดเล็ก
ถูกต้องครับแล้วก็ดื่มแทนน้ำเลยคือดื่มแทนน้ำวันละหนึ่งขวดวันละหนึ่งขวดไปเรื่อย
ค่ะ ค่ะ รสชาติมันจะออกยังไงคะเวลาเราผสม
ๆมันก็จะออกเหมือนเปรี้ยวๆกลิ่นเหมือนน้ำส้มสายชู
อื
นะครับจะทานยากนิดนึงแต่ถ้าทานประมาณสักครั้งหรือ2ครั้งก็จะเริ่มชิน
ม เริ่มชินแล้วก็ทานได้แล้วทานไม่ยากอ่ะจริงๆแล้วนะคะอันนี้คือคนที่อาจจะเป็นผู้ป่วยเป็นโรคเบาหวานก็สามารถทานได้ด้วยวิธีการนี้
ก็ทานได้แล้วใช่นะครับ นะฮะวิธีการนี้หรือกับคนชรา
ค่ะ
ที่กลัว น้ำตาลในเลือดสูง
ต้องระวังน้ำตาลก็ทานได้แบบนี้
ใช่ใช่ครับก็ทานได้แบบนี้เหมือนกันก็
ค่ะ
ทานไปประมาณ1อาทิตย์แรกก็จะเริ่มรู้ครับว่า1ระบบในการขับถ่ายเริ่มง่ายขึ้น
อืม อืม
นะครับ2ตื่นมาเริ่มไม่เวียนศีรษะไม่มึนศีรษะไม่ตื้อๆ
ไม่ปวดหัวแล้วค่ะ อืม
ครับรู้สึกสดชื่นนะครับ
ค่ะ
ในเมื่อถ้าระบบการขับถ่ายดีขึ้นนะครับตื่นมาไม่วิงเวียนศีรษะนะครับ ในกระบวนการที่3นะครับในเมื่อสารเสียหรือสารพิษในร่างกายเริ่มออกมากขึ้น การนอนหลับก็จะดีขึ้น
หลับสบายพักผ่อนได้เต็มที
หลับง่ายขึ้น ใช่ครั่บ
นะคะ
ใช่ครับ
ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยถ้าใครทานของเราเนี่ยประมาณพิสูจน์กันได้ประมาณสัก2หรือ3ที่จะเริ่มสงสัยทำไมหลับง่ายขึ้น
อืม
เริ่มทำไมเริ่มหลับดีขึ้น
ค่ะ
อย่างผมเคยเจอลูกค้าที่ หลับค่อนข้างยากตื่นกลางดึกๆเนี่ยผู้มีอายุ
ค่ะส่วนใหญ่จะเป็นแบบนั้นนอนเป็นช่วงๆเวลาค่ะ
ผู้สูงอายุใช่ครับตื่นขึ้นมากลางดึกต้องเข้ามาปัสสาวะสักหน่อยนึงกลับมาปุ๊บแทนที่จะหลับได้เลยต้องพลิกตัวอีกสักชั่วโมงหนึ่ง
เออ ค่ะ แล้วทรมานนะคนที่นอนไม่หลับเนี่ยค่ะ
แล้วทรมานมากใช่ครับพอมาทานของเราไปปุ๊บทำไม กลับมาหลับดีขึ้น
หลับสบายขึ้น
หลับสบายขึ้น
ค่ะอันนี้คือสำหรับกรณีที่อาจจะเป็นผู้ป่วยหรือผู้สูงวัยที่นี้ถ้าสมมติคนทั่วไปอยากจะไปผสมทานค่ะเขาจะต้องทานผสมในปริมาณยังไงแล้วก็ผสมกับน้ำผึ้งยังไงค่ะ
ครับ ถ้าในผสมทานนะครับ ของเราเลยนะฮะง่ายๆเลยคือขวดนี้ของเราเนี่ยก็คือ1ขวดเนี่ยปริมาตรอยู่250ซีซี
ค่ะ
นะครับก็แล้วแต่ว่าคุณเนี่ยต้องการที่จะหวานมากหรือหวานน้อยสามารถกำหนดเอาได้เลย
ชอบ อ๋อชอบรสชาติประมาณไหนค่ะ
ชอบรสชาติประมาณไหนนะครับแต่ถ้าตามมาตรฐานของเราเลยก็คือ250ซีซีเวอรี
ค่ะ ค่ะ
เราก็ใช้น้ำผึ้งนะฮะ250ซีซีน้ำผึ้งเหมือนกันแล้วมาผสมกันบวกกับน้ำอีก1ลิตรก็ได้ลิตรครึ่งก็ได้แล้วแต่ว่าจะชอบเข้มหรือชอบเจือจางนิดนึง
อ๋อ อ๋อเห็นภาพชัดเลยก็คือในปริมาณน้ำผึ้งเท่ากัน
ครับผม
แล้วก็ผสมน้ำอีก
ผสมน้ำเพราะแล้วแต่ว่าผสมน้ำ1ลิตรหรือ1ลิตรครึ่ง
ก็แล้วแต่คนบางคนชอบเข้มข้นไม่เข้มข้น
ก็แล้วแต่คน ถูกต้องครับถูกต้องครับแต่ตอนนี้ถ้าเกิดเขาบอกว่าเอ๊ะน้ำผึ้งมันเยอะไปอ่ะ
ได้หมดเลยนะคะ ค่ะ
250ซีซีขอเป็น100ซีซีได้ไหมก็ได้
ก็ได้แล้วแต่ความชอบนะคะ
แล้วแต่ครับคือแล้วแต่ชอบใช่อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ไทย นะครับทำโดยคนไทยนะครับโรงงานเราก็อยู่เมืองไทยแล้วที่สำคัญครับโรงงานเราอยู่เชียงราย เราก็ใช้ผลไม้พื้นที่ของทางเชียงรายก็คือสับปะรดภูแลก็อยากให้ช่วยกันสนับสนุนของไทยนะครับบริษัทของคนไทย
ค่ะ
ด้วยกันนะครับ
คุณผู้ชมคะเรื่องราวของสุขภาพร่างกายเป็นสิ่งสำคัญนะคะอย่ามัวแต่ปล่อยปละละเลยจนสายเกินไปแล้วเกิดโรคร้ายแรงซะก่อนนะคะการนอนหลับพักผ่อนค่ะการดื่มน้ำให้เพียงพอออกกำลังกายก็เป็นสิ่งจำเป็นนะคะอีกหนึ่งทางเลือกนั่นก็คือผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่จะเป็นตัวช่วยที่สำคัญเพื่อสุขภาพที่ดีของคุณค่ะสำหรับคุณผู้ชมที่สนใจนะคะรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์จะโทรเข้ามาสั่งซื้อสินค้าสอบถามรายละเอียดก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่เบอร์ call center ของเรานะคะ 029755858 ค่ะรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะดูได้จากเว็บไซต์ www.coin.co.th นะคะและ www.world-jc.com ค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะต่อลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ